ตรงปกค่ะ วันนี้จะมาวัดเซ็นเซอร์ตัวนี้ล้อมอเตอร์ brushless นะคะ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ห้าพัน วัตต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คเซ็นเซอร์ ตัวนี้สุดเจ๋งสุดแปลก เพราะเขามีเซ็นเซอร์สองฝั่งฝั่งละสามตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเซ็นเซอร์เสียไหมนะคะ แล้วก็วิธีวัดวัดยังไงเนาะ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ห้าพัน วัตต์นะคะ
ถ้าวัดขึ้นหมดแบบนี้ก็คือเสียนะครับ สลับไปทางไหนก็ขึ้นนะครับ ก็คือเสียนะครับ
มันช็อตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครแล้ววัดเซ็นเซอร์แล้วขึ้นแบบนี้คือเซ็นเซอร์ช็อตเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะเอามือออกให้ดูนะ ถ้าวัดแล้วขึ้นหมดเงี้ยช็อตนะครับ ช็อตแล้ว เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้สายไฟเส้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็สีอย่าตัดออกหมดนะครับ ให้จำสีเก่าไว้นะครับ อันนี้เหลือง
แบบนี้นะ
น้ำเงินก็ให้เหลือไว้นะ เขียวก็ให้เหลือไว้ นะครับ เวลาใส่ก็ใส่กลับให้ตรงสีเดิม ประมาณนี้นะครับ